ครับ ผมนายจิรเมธ ดรุณพันธ์ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปี 6/13 เลขที่ 8 วันนี้มาพูดงานครั้งที่ 5 เรื่อง ปัญหาและแนวโน้มประชากรไทย ปัญหาประชากรไทยในปัจจุบัน 1 คุณภาพการศึกษา คุณภาพการศึกษาได้แก่ปัญหา การไม่รู้หนังสือ ขาดความรู้ในการประกอบอาชีพ ปัญหาทางการศึกษาของไทยนี้ถือได้เป็นว่าอุปสรรคขัดขวางต่อการพัฒนาคุณภาพและประชากรมากที่สุด คือปัญหาความเสมอภาคทางการศึกษา 2 การว่างงาน การว่างงานส่งให้เกิดปัญหาต่างๆ ตามมาเช่น ปัญหาอาชญากรรมแห่งข้อมูลชุมชนแออัด 3. การอพยพย้ายถิ่นฐานของคนในชนบทเข้าสู่เมืองทำให้เกิดปัญหาชุมชนเมือง การอพยพย้ายถิ่นฐานของคนในชนบท เข้าสู่เมืองเมื่อมีสาเหตุจากฝนแล้งผลผลิตรายได้ตกต่ำส่งผลให้เกิดปัญหาต่างๆ ตามมา 4. ปัญหาด้านสุขภาพอนามัย เป็นปัญหาด้านสุขภาพอนามัยที่มีสาเหตุ ต่อมาว่า สาเหตุมาจากการขาดความรู้บริการด้านอนามัยและสาธารณสุขของรัฐไม่เพียงพอพื้นฐานในปัญหาด้านสุขภาพและอนามัยของประเทศไทย คือความยากจนและขาดการศึกษาของประชาชน แนวโน้มประชากรไทย ในปัจจุบันเรามักจะพบผู้สูงอายุตามสถานที่ต่างๆ เพิ่มมากขึ้น นั่นแสดงให้เห็นว่าคนไทยมีอายุยืนเพิ่มมากขึ้นกว่าในอดีต ผู้สูงอายุเหล่านี้บางส่วนได้รับการดูแลเป็นอย่างดีจากสมาชิกครอบครัว บางส่วนยังคงต้องอาศัยแบบประชากรพื้นหลายเลี้ยงเพื่อหาเลี้ยงตนเองเพื่อให้มีชีวิตที่อยู่รอดต่อไป และพบว่าบางส่วนมีจำนวนจำกัดไม่น้อยจำนวนจำกัดในครอบครัวท้องถิ่นให้อยู่ตามลำพัง หรือนำไปทิ้งไว้ตามสถานที่ต่างๆ เนื่องจากไม่มีเวลาในการเลี้ยงดู หรือคิดว่าเป็นภาระไม่อยากรับผิดชอบดังนี้ที่เราไม่เคยได้รับข่าวสารต่างๆกันมากกันมาแล้ว ซึ่งจะเห็นได้ว่าแนวโน้มของการทอดทิ้งผู้สูงอายุนี้จะเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตชนบทที่ลูกหลานต้องอพยพหางานทำในเมืองหลวง หรือในเมืองใหญ่ๆ เหตุการณ์ดังกล่าวนี้บ่งชี้ถึงโครงสร้างประชากรของไทย กราฟิกแสดงการเปลี่ยนผ่านของประชากรไทย ปัจจุบันประเทศไทยมีประชากรประมาณ 67.2 ล้านคน หากดูโครงสร้างอายุของประชากรพบว่าอายุ 0 ถึง 4 ถึง 14 ปี มีประชากรร้อยละ 20.3 อายุ 15 ถึง 64 ปี มีประชากรร้อยละ 70.7 และอายุ 65 ปีขึ้นไปมีร้อยละ 9 และเมื่อพิจารณาอายุเฉลี่ยแล้วพบว่าเพศชายมีเฉลี่ยอายุเมื่อแรกเกิดประมาณ 17 71.02 ปี และเพศหญิงมีอายุขัยเฉลี่ยเมื่อแรกเกิดประมาณ 75.82 ปี ประเทศไทยจัดเป็นประเทศที่มีประชากรเป็นอันดับ 19 ของโลก รองจากจีน อินเดีย สหรัฐอเมริกา อินโดนีเซีย บราซิล รัสเซีย ปากีสถาน บังกลาเทศ ไนจีเรีย ญี่ปุ่น เม็กซิโก เยอรมัน ฟิลิปปินส์ เวียดนาม อียิปต์ เอธิโอเปีย ตุรกี และอิหร่าน โดยมีประชากรคิดเป็นร้อยละ 1 ของประชากรโลก และมีการเพิ่มของประชากร
แป๊บนึง
1 ใน 1 ส่วน
แล้วนี่มาบอกกูดิกูส่งกันนี่ไงอ่ะ
ของการเพิ่มประชากร ซึ่งการเพิ่มประชากรของไทยดังกล่าวนี้เป็นการเพิ่ม
เกิบ เกิบ
และมีแนวโน้มที่จะลดลงในอนาคต เนื่องจาก พ.ศ. 2549 ประชากรไทยมีจำนวนเพิ่มร้อยละ 0.6 ต่อไปนี้ ประชากรในปี พ.ศ. 2553 ก็พบว่ามีอัตราการเกิดประชากรอยู่ร้อยละ 0.6 ต่อปี ซึ่งแสดงให้เห็นว่าแนวโน้มทางการสืบพันธุ์ลดลงเรื่อยๆ และเกิดการความ
รั่วส่งกูอาร์ตี้ไงอ่ะบอกพี่หน่อยดิ
ทำงานฉายภาพประชากร
กูส่งไม่ได้วะไอ้เหี้ย
ของ สถา
มันไม่ขึ้นอ่ะ
วิจัยประชากรและสังคม มหาวิทยาลัยมหิดลกล่าวไว้ว่า ปี พ.ศ. 2565 หรืออีก 11 ปีข้างหน้า อัตราเพิ่มประชากรใกล้เคียงเป็นศูนย์ คืออัตราเกิดในแต่ละปีจำนวนใกล้เคียงกับการอัตราตายในแต่ละปี ดังที่ทราบแล้วปัจจุบันประเทศไทยมีอัตราการเกิดของประชากรค่อนข้างคงที่ สาเหตุเนื่องมาจากประเทศไทยมีนโยบายในการ คุมกำเนิดที่ได้ผลดีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ผู้หญิงไทยวัยทำงานมีแนวโน้ม